เครื่องตัดหญ้า สี่หนึ่งหนึ่ง เครื่องจีนนะครับ เป็นยี่ห้อที่ไม่ใช่ของแท้นะ สี่หนึ่งหนึ่ง ตามตลาดทั่วไปที่มีขายเครื่องละ สองสามพัน เครื่องพอใช้ มีอาการ ใบพัดไม่หมุน ใบตัดไม่หมุน ทำการตรวจเช็คหัวเกียร์แล้วปกติดีครับ งัด สองสาม ทีนะ หัวเกียร์นะเช็คเรียบร้อยจนมั่นใจว่าไม่ใช่ที่ไอตัวหัว ไม่เป็นที่หัวเกียร์แน่นอนเนี่ยฮะผมใช้วิธีการวิธีการเช็คแรกๆเนี่ย ผมจะถอด หัวเกียร์ออกมาแล้วใช้คีมล็อกหนีบกับแกนแกนกั้นเครื่องตัดหญ้าหนีบไว้นะครับล็อกไว้หลังจากนั้นก็หมุนใบมันดูถ้าหากยังไม่ถอดใบมันออกนะก็หมุนใบมันดูถ้าหากถอดใบมันออกแล้วก็หมุนตัวแกนหัวเกียร์ดูว่าเฮ้ยมันล็อกดีไหมไม่ใช่ว่า ใส่เข้าประกบเข้าไปแล้วมันหมุนได้ปกติเนี่ยแสดงว่าเฟืองหัวเกียร์มันรูดแต่ถ้าหากเราใส่เข้าไปแบบนี้แล้วปุ๊บเราก็หมุนดูมันต้องล็อกนะครับมันต้องล็อก มันต้องล็อกไอตัวคีมล็อกมันต้องไม่ดีดขึ้นด้วยนะถ้าหากคีมล็อกมันดีดขึ้นด้วยก็แสดงว่าปกติแต่ถ้าหากคีมล็อกมัน นิ่งเฉยเลยนะครับ ไอตัวแกนมันสามารถหมุนได้ปกติแสดงว่าเฟืองด้านในมันรูดนะ นี่ครับสภาพเครื่องตัดหญ้า หลังจากที่เราทำการเช็คหัวเกียร์เสร็จครับก็จะทำการตรวจเช็คในส่วนของอ่าชามคลัตช์นะว่าเฟืองชามคลัตช์เนี่ยมันปกติไหมก่อนอื่นเราก็ต้องเช็คตัวแกนเพลาด้วยว่าเฟืองทั้งสองตัวมันจะมีทั้งสองฝั่ง ฝั่งอยู่กับหัวเกียร์และฝั่งอยู่กับคลัตช์เนี่ยเฟืองเนี่ยมันมันต้องไม่รูดนะทั้งสองฝั่งเลยมันสามารถถอดออกมาได้ ถอดออกมาแบบนี้เลย อันนี้ผมไม่ได้ถอดออกมาให้ดูให้เพื่อนๆได้ดูนะ ฮะ พอเราเช็คแล้วเฟืองมันไม่รูดเราก็ให้ไปหมุนดูเนี่ยมือนึงหมุนอีกคนนึงมันต้องใช้สองคนน่ะสองคนต้องหาเหล็ก หาเหล็กตัวเล็กๆมาเขี่ยจานคลัตช์มาเขี่ยดูว่า จานคลัตช์เนี่ยมันหมุนตามหรือไม่นะครับ คนนึงนะก็หมุนแบบนี้อีกคนนึงก็จับอยู่อีกฝั่งนะครับ การใช้มือผมเคยเจอกับตัวเลยการใช้มือจับเนี่ย แล้วหมุนดูเนี่ยมันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ บางตัว หมุนไปชามคลัตช์ก็หมุนตามปกติเหมือนเหมือนเฟืองไม่รูดเลยอ่ะ พอเราเอาคีมล็อกมาหนีบปุ๊บคนหนึ่งเป็นคนงัดจานคลัตช์คนหนึ่งเป็นคนหนีบเนี่ย หนีบไปตรงปลายหัวแกนแกนไอ้ตัวนี้เนี่ยแล้วหมุนดู มันถึงรู้ว่าเฮ้ยเฟืองมันวืดเฟืองมันรูดหมดแล้ว มันรูดตรงฝั่งจานคลัตช์นะ เนี่ยฮะผมใช้คีมล็อกหนีบแบบแบบนี้เลย ก็ถึงรู้ว่าเฟืองมันรูดฝั่งจานคลัตช์เพราะว่าถ้าหากเราใช้มือเนี่ยกำลังมือมันมีไม่มากพอไง นะครับเวลาเราหมุน ไอตัวชามคลัตช์มันก็หมุนตามไอตัวแกนเพลาตัวนี้ด้วยเพราะแรงมันไม่ถึงไง พอเราใช้คีมหนีบปุ๊บแล้วก็หาเหล็กเล็กๆไปงัดแล้วก็หมุนดูโอ้ปรากฏว่าเป็นที่ไอตัวนี้แน่นอนนะครับ อยู่ด้านในฝั่งคลัตช์เนี่ยมันมันวืดมันรูดแน่นอน การเช็คแบบนี้ก็จะได้ไม่เสียเวลาถอดชามคลัตช์ออกมานะ ก็เช็ค เช็คเสร็จปุ๊บก็มั่นใจก็ถึงถอดออกมาเลยก็จะได้ไม่เสียเวลาไม่ใช่ว่าบางทีอ่า จะถอดออกมาเช็คทั้งหมดเลยอย่างเงี้ย มันก็ทำให้เสียเวลาบางทีถอดออกมาแล้วมันเฟืองมันยังดีอยู่อย่างเงี้ย ก็ถอดแบบนี้ก็เบื้องต้นก็ทำให้เรารู้ได้เลยว่าเฮ้ยมันเป็นที่อันนี้นะ เฟืองมันมีปัญหาแล้วเพราะฉะนั้นต่อไปเราก็ต้องถอดชามคลัตช์ออกมาครับ